ช่องสูงวัยใกล้หมอ วันนี้มีเรื่องเล็กๆ ที่หลายบ้านมองข้าม แต่ส่งผลกับสุขภาพสมองแบบที่หลายคนคาดไม่ถึงเลยค่ะ รู้ไหมคะว่าแค่การกินของหวานหรือขนมกรุบกรอบก่อนนอนทุกคืนเนี่ยอาจทำให้สมองของเราแย่ลงแบบไม่ทันตั้งตัว ไม่ใช่แค่หลับไม่สนิทเท่านั้นนะคะ แต่ยังทำให้ความจำเสื่อมเร็ว อารมณ์แปรปรวน แถมยังเสี่ยงต่อภาวะสมองเสื่อมอีกด้วย ทั้งหมดนี้เริ่มจากเรื่องเล็กๆ ที่ดูไม่มีอะไร อย่างอาหารที่กินก่อนเข้านอนนั่นแหละค่ะ วันนี้หนูเลยชวนลุงหมอมาโกโตะ คุณหมอผู้เชี่ยวชาญด้านหัวใจ และการดูแลผู้สูงอายุจากญี่ปุ่น มาเล่าให้ฟังว่าอาหารก่อนนอนแบบไหน ที่ผู้สูงวัยอย่างเราควรหลีกเลี่ยงมากที่สุด หมอคะ พอได้ยินแบบนี้มันดูเหมือนเรื่องเล็ก แต่จริงๆ แล้วมันส่งผลกับสมองเราขนาดนั้นเลยเหรอคะ หนูขอเล่าให้ฟังสั้นๆ ก่อนนะคะ คือเมื่อวันก่อนแอบเห็นคุณแม่วัย 70 ของหนูเนี่ยนั่งกินขนมปังกรอบกับนมหวานหน้าทีวีตอน5 ทุ่ม หนูก็แอบคิดในใจ เอ๊ะ มันดึกขนาดนี้แล้ว แม่ยังไม่เลิกกินอีกเหรอ แล้วพอตอนเช้ามาเห็นแม่งัวเงียเพลียๆ หนูก็สงสัยว่ามันเกี่ยวกันไหมนะหมอ เพราะจริงๆ แล้วแม่ก็ดูนอนเต็มที่ทุกคืนนะคะ แต่ทำไมถึงยังดูเหนื่อยง่าย ๆ แบบนี้
คุณนุ่นถามแบบนี้ทำให้หมอนึกถึงคนไข้ของหมอหลายคนเลยนะครับ มีคุณลุงคนหนึ่งอายุ 70 กว่าเหมือนกัน ท่านชอบกินขนมปังกับแยมก่อนนอนทุกคืน ครั้งแรกที่มาตรวจนี่ แกบอกว่านอนไม่ค่อยหลับ หมอก็เลยถามเรื่องนิสัยการกิน ปรากฏว่าไม่ใช่แค่กินดึกนะ แต่กินของหวานด้วย หมอเลยอธิบายแกไปง่ายๆว่า เวลาที่เรากินหวานตอนกลางคืน เหมือนเราไปกดปุ่มเปิดเครื่องยนต์ของร่างกายให้มันวิ่ง ทั้งที่จริง ๆ แล้ว ร่างกายควรจะอยู่ในโหมดพักผ่อน พอร่างกายยังต้องทำงานตอนกลางคืน สมองเราก็เลยไม่ได้พักอย่างที่ควรเป็นครับ
พอฟังแบบนี้แล้ว หนูก็นึกถึงตอนที่เคยมาปรึกษาลุงหมอเมื่อปีที่แล้วค่ะ ตอนนั้นลุงหมอบอกว่าคนไข้สูงวัยหลายคนเข้าใจผิด คิดว่าอาหารเบาๆก่อนนอนจะช่วยให้นอนหลับสบาย หนูเองก็ยังแอบเชื่อนะคะ ว่าดื่มนมอุ่นๆก่อนนอนจะดี แต่จริงๆ มันอาจจะไม่ใช่อย่างที่คิดใช่ไหมคะคุณหมอ
หมอว่าคุณนุ่นจำแม่นมากครับ <laughs> ใช่เลย มีคนไข้หลายคนคิดแบบนี้จริง ๆ หมอเคยเจอคนไข้ที่ทุกคืนจะดื่มนมกล้วยหวานๆก่อนเข้านอน ทีแรกก็บอกว่าดื่มแล้วหลับสบายดี แต่พอระยะยาวกลับกลายเป็นว่าหลับไม่ลึก หลับหลับตื่นตื่นพอตื่นมาเลยรู้สึกไม่สดชื่น เหมือนสมองมันยังงัวเงียค้างอยู่ ที่สำคัญคือการกินของหวานหรืออาหารแปรรูปแบบนี้ทุกคืน มันทำให้สมองเราได้ไม่เข้าสู่โหมดพักผ่อนเต็มที่ ซึ่งอาจเพิ่มความเสี่ยงของการเป็นโรคสมองเสื่อม แบบที่เราไม่รู้ตัวเลยครับ
งั้นแปลว่าจริงๆ แล้วพวกขนมหวานหรือของที่เราคิดว่าเบาๆ นี่อาจเป็นตัวร้ายเงียบๆ เลยได้หรอคะ หนูนี่แอบรู้สึกผิดเล็กๆ เลยนะ เพราะหนูก็เคยซื้อพวกโยเกิร์ตผลไม้ไว้ให้แม่กินตอนดึกบ่อยๆ เหมือนกัน
หมอเข้าใจนะครับคุณนุ่น เพราะหลายคนมักคิดว่าโยเกิร์ตผลไม้มันเบาๆ และดีต่อสุขภาพ แต่ที่จริงโยเกิร์ตผลไม้ที่ขายตามร้านทั่วไป มักมีน้ำตาลแฝงเยอะมากเลยนะครับ น้ำตาลนี่แหละที่ทำให้สมองเรายังต้องตื่นตัว ทั้งๆที่ควรพักผ่อน หมออยากแนะนำว่า ถ้าอยากให้ผู้สูงอายุหลับสนิท และดูแลสมองให้ดี ลองสังเกตง่ายๆก่อนว่า อาหารหรือเครื่องดื่มที่กินตอนดึกนั้น มันหวานเกินไปหรือเปล่า ถ้าใช่ก็ควรลดหรือเลี่ยงนะครับ มันจะช่วยให้สมองเราได้พักอย่างเต็มที่จริง ๆ
พอได้ฟังเรื่องโยเกิร์ตผลไม้เมื่อกี้ หนูนึกขึ้นได้อีกเรื่องค่ะ คือเมื่อวันก่อนมีเพื่อนบ้านมาคุยให้ฟังว่าเขาดื่มไวน์ทุกคืน เพราะคิดว่าดื่มแล้วช่วยให้นอนหลับสบายขึ้น หนูก็แอบสงสัยนะคะ เพราะเห็นเขาบ่นอยู่เหมือนกันว่าช่วงนี้หลับไม่สนิท แถมบางทีก็ตื่นมาตอนกลางดึกแล้วนอนไม่หลับต่อ แบบนี้มันเกี่ยวกันด้วยไหมคะลุงหมอ
เรื่องนี้หมอเจอบ่อยเลยนะครับคุณนุ่น หลายคนคิดว่าแอลกอฮอล์อย่างไวน์จะช่วยให้นอนหลับง่ายขึ้น ทีแรกมันก็เหมือนจะจริงนะ เพราะแอลกอฮอล์ทำให้เราง่วงเร็ว แต่มันกลับมีปัญหาซ่อนอยู่ คือมันจะรบกวนช่วงที่เราเรียกว่า REM sleep ซึ่งเป็นช่วงที่สมองของเราทำหน้าที่จัดระเบียบความทรงจำแล้วก็ซ่อมแซมตัวเอง พอเราดื่มไวน์ก่อนนอนบ่อยๆ สมองก็เหมือนถูกปลุกตอนที่มันกำลังซ่อมตัวเองอยู่ ส่งผลให้หลับไม่สนิท แล้วพอตื่นขึ้นมาก็รู้สึกเพลียๆ ไม่สดชื่นอย่างที่ควรจะเป็นครับ
แล้วถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ดื่มแอลกอฮอล์นะคะ แต่เปลี่ยนไปดื่มพวกน้ำผลไม้กล่อง หรือนมรสหวานๆแทน เพราะหลายคนเขาก็บอกกันว่า ถ้าหิวหรืออยากกินอะไรตอนกลางคืน ให้เลือกอะไรเบาๆแบบนี้แทน แบบนี้จะโอเคไหมคะ หรือจริงๆแล้วมันก็อาจจะมีปัญหาเหมือนกัน
จริงๆ แล้วพวกน้ำผลไม้กล่อง หรือแม้แต่นมรสหวาน นี่ก็อาจมีปัญหาไม่ต่างกันเท่าไหร่นะครับคุณนุ่น เพราะน้ำตาลที่สูงจากน้ำผลไม้หรือนมรสหวาน จะทำให้น้ำตาลในเลือดพุ่งขึ้นสูงทันที แล้วก็หล่นฮวบลงเร็วหลังจากนั้น ซึ่งวงจรน้ำตาลแบบนี้แหละครับ ที่รบกวนการทำงานของสมอง หมอมีเคสหนึ่งที่ชัดมาก เป็นคุณป้าวัย 60 กว่า ทุกคืนดื่มนมกล้วยกล่องเล็กๆ ก่อนนอน ตอนเช้าก็บ่นว่าเพลียลุกไม่ค่อยไหว ทีแรกหมอก็นึกว่าเป็นเรื่องอื่น แต่พอให้ลองงดดูสักพักนะ อาการดีขึ้นชัดเจนเลยครับ เพราะสมองได้พักจริงๆ โดยไม่มีการกระตุ้นจากน้ำตาลกลางดึกครับ
หนูฟังแล้วรู้สึกว่าเรื่องนี้น่ากลัวเหมือนกันนะคะ เพราะถ้าสมองของเราไม่ได้พักเต็มที่บ่อยๆเข้า มันก็คงส่งผลร้ายระยะยาวใช่ไหมคะ แล้วพวกอาหารอื่นๆที่ไม่ใช่ของหวานหรือเครื่องดื่มนี่ มีอะไรที่ควรเลี่ยงอีกไหมคะหมอ
ดีเลยครับคุณนุ่นที่ถาม เพราะหลายคนมักคิดว่าอาหารแปรรูปแบบขนมปังกรอบ เบเกอรี่สำเร็จรูป หรือพวกขนมถุง มันไม่ได้หวานมาก ไม่น่าจะเป็นไร แต่ที่จริงแล้วพวกนี้อันตรายพอๆกับของหวานเลยครับ เพราะอาหารแปรรูปส่วนใหญ่มีส่วนผสมของน้ำตาล ไขมันทรานส์ และสารกันเสีย ซึ่งมีผลกับระบบประสาทของเราโดยตรง หมอเคยอ่านในงานวิจัยของวารสาร Nutrients ปี 2021 เขาพบว่าคนที่กินอาหารแปรรูปบ่อยๆ มีความเสี่ยงสมองเสื่อมสูงกว่าคนทั่วไปมากกว่า 20%เลยนะครับ เรื่องนี้ต้องเตือนกันบ่อยๆ เลยนะ เพราะอาหารที่ดูไม่มีพิษภัยนี่แหละ อาจเป็นตัวร้ายกับสมองของเราโดยไม่รู้ตัวครับ
หมอคะ ทีแรกหนูก็คิดว่านี่แค่เรื่องเล็กๆเหมือนกันนะ เพราะถ้าไม่ได้กินหนักๆ หรือกินแค่นิดหน่อยก็น่าจะไม่เป็นไร แต่พอฟังลุงหมออธิบายแล้วเนี่ย หนูชักเริ่มรู้สึกว่ามันจริงจังกว่าที่คิดอีกนะคะ หมอมีเคสไหนที่ชัดเจนมากๆไหมคะ แบบที่เราฟังแล้วจะเข้าใจได้เลยว่ามันไม่ใช่เรื่องเล่นๆจริงๆ
มีเลยครับคุณนุ่น หมอจำได้ชัดเจนเลย มีคุณป้าท่านหนึ่ง อายุประมาณ 70 ต้นๆ ท่านนี้สุขภาพแข็งแรงมากนะครับ แต่พักหลังลูกสาวสังเกตว่าแม่ตัวเองเริ่มจำอะไรไม่ได้บ้าง บางทีลืมชื่อหลานตัวเองเฉยเลย หมอก็เลยสอบถามพฤติกรรมของคุณป้า ปรากฏว่าคุณป้าชอบกินโยเกิร์ตรสหวานทุกคืนก่อนเข้านอน ทีแรกคิดว่าเบาๆ ดีต่อสุขภาพ แต่กลายเป็นว่าน้ำตาลสะสมทุกคืน มันทำให้ระบบสมองที่ควรจะพัก กลับถูกกระตุ้นตลอดเวลา สุดท้ายกลายเป็นปัญหาความจำเสื่อมที่คาดไม่ถึง นี่คือจุดที่หลายคนคิดไม่ถึงจริง ๆ ครับ
ฟังแล้วใจหายเลยนะคะ คือหนูก็เคยคิดเหมือนกันว่าการกินอะไรนิดๆหน่อยๆก่อนนอนไม่น่าจะส่งผลร้ายแรงขนาดนั้น แต่พอฟังหมอแล้วหนูก็ชักเริ่มไม่มั่นใจขึ้นมาเลยค่ะ หมอคะ แล้วมีอาหารอะไรที่ดูเหมือนจะปลอดภัย แต่ที่จริงแล้วก็ส่งผลเสียไม่ต่างกันอีกไหมคะ
เรื่องนี้เป็นอีกจุดที่คนส่วนใหญ่เข้าใจผิดเหมือนกันครับคุณนุ่น มีคุณลุงวัยเกือบ 80 ท่านนี้เป็นคนที่รักสุขภาพมาก ทุกคืนก่อนเข้านอนจะดื่มชาสมุนไพรเย็นๆ ทีแรกหมอก็คิดว่าไม่น่าจะมีอะไรผิดปกตินะครับ แต่พอคุยลึกลงไป กลับพบว่า ชาที่คุณลุงดื่ม เป็นชาสมุนไพรที่มีส่วนผสมของสารกระตุ้นเบาๆ เช่น คาเฟอีนในชาเขียว หรือชาบางชนิดที่มีฤทธิ์ขับปัสสาวะ diuretics ซึ่งพอทำให้ปัสสาวะบ่อยขึ้น ก็เลยนอนหลับไม่สนิทเท่าที่ควร ตื่นบ่อยทำให้สมองพักผ่อนได้ไม่เต็มที่ สุดท้ายเริ่มส่งผลกับความจำ โดยที่คุณลุงเองก็ไม่รู้ตัวเลยครับ หมออยากให้ลองคิดง่าย ๆว่า
ทุกอย่างที่กินก่อนนอน ควรช่วยให้เราผ่อนคลาย ไม่ใช่กระตุ้นให้ร่างกายหรือสมองตื่นตัวโดยไม่รู้ตัวนะครับ
หนูว่าเรามาสรุปกันให้ชัดเจนไปเลยดีกว่าค่ะหมอ ถ้าพูดถึงอาหารที่ผู้สูงอายุอย่างเราควรหลีกเลี่ยงก่อนนอนที่สุด อันดับ 3 ที่ต้องระวังคืออะไรคะ
อันดับที่ 3 หมอยกให้พวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ก่อนเลยครับ หลายคนคิดว่าดื่มแล้วหลับง่าย แต่ที่จริงกลับรบกวนวงจรการนอนแบบลึกที่สมองต้องใช้เพื่อฟื้นฟูตัวเอง ส่งผลให้ความจำแย่ลงอย่างไม่รู้ตัว ยิ่งวัยเราสูงขึ้น สมองเรายิ่งต้องการพักผ่อนเต็มที่ ไม่งั้นมันจะกลายเป็นปัญหาใหญ่ขึ้นทุกคืนครับ
อันดับที่2ล่ะคะหมอ อันนี้หนูแอบคิดไว้ว่า น่าจะเป็นพวกเครื่องดื่มที่ดูเหมือนไม่มีพิษภัย แต่กลับทำร้ายสมองเงียบๆใช่ไหมคะ
คุณนุ่นเดาถูกเลยครับ อันดับที่ 2 คือเครื่องดื่มที่มีน้ำตาลสูง เช่น นมรสหวาน น้ำผลไม้กล่อง หรือชาสมุนไพรที่เติมน้ำตาลเยอะๆ เพราะเครื่องดื่มพวกนี้ทำให้ระดับน้ำตาลในเลือดพุ่งสูงเร็ว แล้วตกเร็วเหมือนรถไฟเหาะตีลังกา สมองของเราจะถูกกระตุ้นให้ทำงานตอนที่ควรพัก ส่งผลให้ตื่นมารู้สึกไม่สดชื่น แถมยังเพิ่มความเสี่ยงของโรคสมองเสื่อมระยะยาวด้วยนะครับ
มาถึงอันดับที่ 1 แล้วนะคะ อาหารที่ผู้สูงอายุควรเลี่ยงก่อนเข้านอนมากที่สุดเลยคืออะไรคะคุณหมอ
อันดับที่ 1 ที่หมอคิดว่าสำคัญที่สุดเลยก็คือ อาหารแปรรูปหรือขนมหวาน เช่นเค้กเบเกอรี่ หรือขนมปังกรอบ เพราะอาหารกลุ่มนี้มีทั้งน้ำตาล ไขมันทรานส์ และสารเติมแต่งต่างๆ ที่ทำให้สมองตื่นตัวในเวลาที่ควรพัก หมอเคยอ่านในวารสาร Nutrients ปี 2021 เขายืนยันชัดเจนว่า อาหารแปรรูปที่กินตอนดึกบ่อยๆ เนี่ยแหละ คือตัวการที่ทำให้ผู้สูงอายุมีโอกาสเกิดภาวะสมองเสื่อมสูงขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยครับ
แล้วถ้าเกิดว่าตอนกลางคืนเราหิว หรืออยากกินอะไรจริง ๆ หมอมีคำแนะนำง่ายๆ แบบทำได้เลยไหมคะ
ได้เลยครับ หมอแนะนำง่ายๆว่า หากหิวตอนดึกให้เลือกดื่มน้ำอุ่นธรรมดาแทน หรือถ้าอยากกินจริงๆ ต้องมั่นใจว่าไม่ใช่อาหารหวานๆหรือแปรรูป ให้เลือกผลไม้ที่มีน้ำตาลต่ำ เช่นแอปเปิลเขียวหรือกีวี แค่ชิ้น 2 ชิ้นพอ หรือดีที่สุดเลย คือพยายามหยุดกินทุกอย่างก่อนเข้านอนสัก 2-3 ชั่วโมง จะช่วยให้สมองเราได้พักเต็มที่จริงๆ ครับคุณนุ่น
วันนี้ฟังลุงหมอแล้ว หนูรู้สึกเลยค่ะ ว่าเรื่องเล็กๆ ที่เรามองข้ามทุกคืน อย่างอาหารก่อนนอนเนี่ย มันสำคัญมากกว่าที่คิดจริง ๆ นะคะ เพราะถ้าสมองเราพักผ่อนไม่พอ ก็เหมือนชีวิตที่เหลือของเราจะไม่มีคุณภาพ หนูคิดว่าคืนนี้ต้องกลับไปเช็คตู้เย็นที่บ้านใหม่แล้วล่ะค่ะ ว่ามีตัวการแอบแฝงอะไรอยู่บ้าง
ดีเลยครับคุณนุ่น จริง ๆ แล้วเรื่องสุขภาพมันเริ่มจากจุดเล็ก ๆ อย่างนี้แหละ ลองปรับเปลี่ยนดูสักนิด แล้วจะเห็นผลชัดเจนมากในระยะยาว หมอเองก็อยากให้ทุกท่านที่ฟังอยู่ ลองนำเรื่องนี้ไปเล่าให้ลูกหลานฟังดูบ้างนะครับ เขาจะได้ช่วยเราระมัดระวังไปพร้อมกัน
คนวัยเราอาจต้องช่วยกันดูแลนะครับ เพราะสุขภาพสมองนี่คือสิ่งสำคัญที่สุดสำหรับชีวิตที่เหลืออยู่ของพวกเราครับ
ถูกต้องเลยค่ะ แล้วถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมแชร์ให้เพื่อนวัยเดียวกันได้ดูกันด้วยนะคะ เพราะเรื่องเล็กๆ แค่เปลี่ยนของกินก่อนนอน อาจเปลี่ยนชีวิตทั้งชีวิตเลยก็ได้นะคะ